สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาตกหมึกกันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เกาะขาดนะครับ วันนี้ผมจะมาตกหมึก ที่เกาะท้ายตะหมื่นนะครับ สมาชิกวันนี้ผมก็มากันสามคนครับวันนี้เขาไปซื้อของกันอยู่ ผมก็เพิ่งลงเรือโดยสารมาครับ เตรียมของครับเพื่อจะขึ้นเรืออีกต่อหนึ่งเป็นเรือของไต่เอิญนะครับ ที่จะไปส่งเรา ที่เกาะท้ายตะหมื่นนะครับ โอเคครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ อาจจะคืนนี้อาจจะมีฝน แต่เราก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ ว่าตกหรือไม่ตกครับ ยังไงก็ ขอให้มีหมึกแล้วกันครับ โอเคครับ รอของขึ้นเรือก่อนครับ เจอกันบนเกาะนะครับ let's go โอเคครับ ตอนนี้ก็เรือน้าเอิญมาแล้วครับ เอิญสวัสดีครับ ครับผม ขึ้นเลยขึ้นเลย ตอนนี้เราก็กำลังขนของ
นายอยู่ในเรือก็ได้
กำลังขนของขึ้นเรือนะครับ นาแต่เอิญก็จะส่ง เราที่เกาะ ท้ายตะหมื่น ชึบ มาได้ปะ โอเคครับ
วันวันสองวันนี้ก็ไม่ได้หมึกแล้วนะ
นี่นะครับโอ้โหดูหมายเลยครับ คือแบบตกปลาหน้าที่พักได้เลย ยอด นี่อันนี้หมายท้ายตะหมื่นนะครับเป็นหมายหินใหญ่นะครับ โอ้โหอันนี้ก็
เนี่ยหินนี้นอน
เพิ่ง เพิ่งกาง กางเต็นท์เสร็จนะครับกางที่พัก แล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ครับก็ลองตีดูก่อน <coughs> เราก็จะตีเลาะตามโขดหินนะครับแถวหน้าที่พักก่อน ลองดูก่อนว่ามีตัวไหมครับแต่วันนี้น้ำสวยอยู่ครับที่เกาะ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอพัก พักให้หายเหนื่อยก่อน เหนื่อยมากเลย <laughs> ดูแต่ละคน <laughs> โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวก็ เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ออก หาวัตถุดิบก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เราเอามานี่ไม่มี วัตถุดิบเลยนะครับมาแบบมีแต่เครื่องปรุงครับหาข้างหน้า <laughs> ก็เราจะมาพักกันสองคืนนะครับ <coughs> ดูแล้วดูท่าทางแล้วก็ <coughs> อาจจะตกหมึกตกปลาด้วยนะครับ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนะครับ อ่าโอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็เตรียมของเตรียมอะไรกันเสร็จแล้ว ก็เลยลองออกมาตีดูกันครับเป็นไม้แรกเลยครับ ลองหวดดูเลย ไม้แรกก็เหยื่อที่ผมใช้นะครับ เป็นโยชิคารี่นะครับ เป็นโทนสีส้มนะครับ ลองดูก่อนครับว่ามีตัวไหม เทคนิคผมก็ใช้เหมือนเดิมนะครับไล่ระยะ อะไรนะกวาด ไล่ไปที่ หน้าหน้าครับ เพื่อที่จะควานหาหมึกครับค้นหาหมึก ว่าตรงไหนมีตัวถ้ามีตัวตรงไหนเราก็ตีย้ำๆลองดูครับ เผื่อจะมีฝูงหมึกนะ วันนี้ที่มาก็ลุ้นมากแล้วว่า ฝนจะตกไหมกลัวน้ำเสียนะครับ เพราะช่วงนี้ฝนน้ำจืดมันลงครับน้ำจะเขียวหน่อย ตอนที่มาส่งไต่ก็บอกว่า น้ำเพิ่งดีมาสองวันนี้ครับ รู้สึกว่าใจชื้นขึ้นเยอะเลย ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เรา เดี๋ยวผมก็ลองเลาะตีไปเรื่อยๆครับตีหาหมึกไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ ฮะลุ้นตัวแรกอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตัวแรกจะมากี่โมง อันนี้ที่อยู่ข้างหน้าผมก็ฝั่งนู้นเลยครับไกลๆอันนั้นจะเป็นเกาะสีชังนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกาะด้านหน้าจะเป็นเกาะค้างคาวนะครับอันนี้ด้านหลังผมอยู่ด้านหลังนี่เป็นท้ายเกาะท้ายตะหมื่นนะครับ เดี๋ยวช่วงน้ำลงอ่ะมันสามารถเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมจะ ลองเดินไปตีดูครับ ถ้าฝั่งนี้ไม่ค่อยมีหมึกอาจจะเดินเลาะชายหาดเพราะฝั่งนู้นจะเป็นชายหาดครับเป็นเป็นอ่าวเล็กๆ เดี๋ยวลองดูครับ เงียบจังเลยอ่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศครับช่วงยามเย็นนะ ตอนนี้ผมมาถึงก็ประมาณสี่โมงแล้ว สามสี่โมงประมาณนี้ครับ เตรียมของเตรียมอะไรเสร็จก็เลยออกมาตีดู บรรยากาศดีนะครับ อากาศดีมากเลย ลองหาหมึกตัวแรกกันดูก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ เดินมาด้านหลังแล้วครับ อันนี้จะเป็นถ้าน้ำลงจะเป็นทะเลแหวกนะครับ อ่ามันเป็นทางเชื่อมของสองเกาะ แต่ผมมาเดินเลาะมาทางด้านหลังแล้วโหเป็นหมายที่สวยมากเลยครับดู ลมค่อนข้างเบาเลยครับ หมายแถวนี้จะเป็นกองหินนะครับหินค่อนข้างเยอะ แต่น้ำสวยมากเลยครับ เนี่ยครับถ้าน้ำลงครับเราสามารถข้ามไปเดินตีฝั่งนู้นได้เลยครับ นี่ก็เป็นร่องรอยนะครับของนานาที่ เคยมาตกไว้นะครับ แต่น้ำใสมองเห็นหินด้านล่างเลยครับ ใสมาก ส่วนนักกอล์ฟก็ตกอยู่ฝั่งด้านหน้านะครับฝั่งนู้น ยังไม่รู้ว่าได้ตัวยังไม่รู้ครับ ก็ได้แล้วครับ อืมได้แล้วครับหมึกตัวที่สองครับตัวแรกเล็กไปหน่อยครับ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยประมาณสองสามนิ้ว โอเคครับ หมึกวันนี้หายากมากเลยครับโอ้โห นี่เพิ่งเริ่มได้กันตอนมืดๆนะครับ ตอนเย็นที่ลองตีดูไม่ได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเก็บนะครับเพื่อ ทำอาหารนะครับนี่อันนี้ตัวแรกครับ ใส่น้อยมากเลยแต่ก็ต้องเก็บครับเพื่อเอาไปทำอาหาร โอเคครับตามหาตัวกันต่อ โอ้เนี่ยนุ่นกอบ กอบก็ได้ไปตัวงั้นนะ ได้มาหนึ่งแต้มก็เดินตีกันเรื่อยๆครับทั้งคืน โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสองกว่าๆครับรอบสุดท้ายแล้วที่ไปเดินตกมา พอมีตัวอยู่ครับผม มีไซส์อยู่นะครับ นี่ นี่ครับผม ไซส์สวยอยู่ครับได้ประมาณ สามสี่ ตัวครับเอาไว้ทำ ข้าวพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับคืนนี้ก็ว่าจะอาบน้ำ แล้วก็เข้านอนแล้วครับพักผ่อนตอนเช้าเดี๋ยวอาจจะไปตีปลา ตอนเช้าดูนะครับ ลองเล่นปลาดูเพราะว่าตอนมาเนี่ย เห็นฝูงปลาขึ้นเยอะครับ โอเคครับยังไงก็เจอกันตอนเช้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับนานาทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ในวัน วันที่สองนะครับเป็นเช้าของวันที่สองครับเมื่อคืนก็ ไม่ค่อยได้หมึกกันเท่าไหร่ครับ เพราะน้ำมันเพิ่งเริ่มใสครับ เดี๋ยววันนี้เราลองหากันอีกวันหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวอีกคืนหนึ่ง ตอนนี้ผม ก็เดินเริ่มออกเดินมาตีแล้วได้นอนตอนเช้าอยู่สักพักหนึ่งตอนเช้าผมก็ ออกไปตีปลามานะครับ ปลาไม่มีเลยครับยังเงียบๆอยู่ก็เลยลอง สายๆก็ ออกมาตีหมึกต่อครับ โอเคครับเดี๋ยว วันนี้ก็จะเดินลองเลาะไปหมายเดิมดูครับว่าจะมีตัวเพิ่มอีกไหม โอเคครับแต่วันนี้ก็ น้ำดูน้ำครับดูสีน้ำโอ้โห โอเคครับไปเข้าหมายกัน let's go นี่ก็ ผมก็ตีไปแล้วครับเป็น ไม้แรกนะครับ โยที่ผมใช้วันนี้ก็ เป็นโยสบะนะครับจาก จากค่ายชิคารี่นะครับผม ลองหาตัวดูเรื่อยๆครับ น้ำวันนี้ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่น้ำเพิ่งเริ่มใสครับหมึกไม่ค่อยยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีนะครับ เมื่อคืนนี้น้ำก็ดีนะครับแต่หมึกไม่เข้าครับ ผมมาได้หมึกกันตอนช่วงดึกๆแล้วครับ
Two thousand years later.
ครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันสุดท้ายนะครับเมื่อคืนนี้คือ ระบมมากเลยครับโอ้โหเดินจนปวดขาแล้วแต่คนสภาพแบบ ขาแทบหลุดนะครับเมื่อคืนนี้เดินกันโอ้โห ทางเดินมันลำบากครับมันเป็นโขดหินซะส่วนใหญ่ก็เลย เรามาค้างสองคืนด้วย นี่ครับ นี่ก็ งานครับ งานโดยรวมก็ หมึกประมาณ อ่ะหกโลเหมือนกันครับ หมึกก็ ตอนนี้หมึกยังไม่ค่อยเข้าดีเท่าไหร่นะครับเพราะน้ำเพิ่งเพิ่งใส ช่วงนี้ฝนตกก็น้ำขุ่นมาหลายวันแล้วครับ นี่ก็ ว่าจะทำอาหารครับตอนเช้าเป็นข้าวต้มครับก่อนกลับ ก็เริ่มทยอยเก็บของแล้วครับ ก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับผมก็ กำลัง รังสรรค์เมนูครับวันนี้ก็จะมีเป็นต้มยำปลาหมึกนะครับ ที่ได้มาเมื่อคืนนะครับแล้วก็ เป็นไข่เจียวครับผมอาหารง่ายๆเลยครับ ก็เป็นยำปลากระป๋องครับนี่ เดี๋ยวเราจะมีลาบลาบหมึกนะครับทำลาบหมึก โอเคตอนนี้ก็เรา กำลังหุงข้าวกันอยู่นะครับ ผมก็ได้เตรียม วัตถุดิบแล้ว อืมรอข้าวสุกก็เดี๋ยว ก็ทำกับข้าวต่อ ตอนนี้ก็วันเริ่มขึ้นแล้วนี่ ดูบรรยากาศนะครับยามเช้า โอเคครับยังไงเดี๋ยวขอ ทำกับข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นหมึกที่ได้นะครับ สองวัน หมึกผมนี่โคตรน้อยเลยครับโอ้ย นี่ก็อาจจะล้างหมึกครับ ก็ใส่ถุงครับกลับบ้านแช่ฟิต หมึกจะได้สดๆนะครับถ้าล้างน้ำทะเล โอ้ย โคตรน้อย เขาได้กันแต่บอสบอสดูดิครับโอ้ย นี่ น้องบาสได้ตอนเช้านะครับเช้ามืดเลยครับตัวนี้สองตัว คู่คู่พอดีเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวอนุญาตล้างหมึกก่อนนะครับ สดๆจากทะเล นี่ของผมเองครับ ใจดีๆเลยครับ อืมดูของเขาดิโอ้ ตอนนี้ได้ได้แต่นั่งรอนะครับนั่งรอเรือเข้าครับ สัมภาระขนมาหมดแล้ว ยังเข้าไม่ได้นะครับต้องรอน้ำขึ้นอีกหน่อยนะครับ ตอนนี้เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับคือน้ำมันลงเยอะจัดครับ เรือ เรือเข้าไม่ได้นะครับจุดที่เขามาส่งเราก็เข้าไม่ได้นะครับ เรืออื่นก็ต้องลอยลำรอแป๊บนึงครับรอน้ำมันขึ้นครับ พอน้ำมันลงเยอะครับ มันจะติดหิน ตอนนี้ก็ทำใจครับรอน้ำขึ้น
โอเคนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ก็ ตัวลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย